ดีค่ะพวกเราช่องวายังพอใจสตอรี่นะคะ วันนี้นะคะเรามาที่นาบัวนะคะถ้างั้นเราไปเลยค่ะ
นาบัวคาเฟ่ค่ะ
ไอพี
ไม่กัดนะ
วี ไอ พี
เดี๋ยวมาดูตรงนี้ก่อนมาดูตรงนี้ก่อนพอใจมาดูตรงนี้ก่อนเส้นทางท่องเที่ยวเชิงเกษตร
เป็นเกษตร
เห็นมีสวนอินทผลัมมีนาบัว บ้านนาบ้านนาลาดโคโมเดลเห็นไหมครับเนี่ยนี่ เราอยู่ตรงนี้ คาเฟ่
ที่นี่มีชาเขียวมีชานมน้ำเลย
เดี๋ยวไปดูก่อนไปดูก่อน
เราจะไปซื้อไอติม
นี่เป็นร้านกาแฟนะครับร้านกาแฟ
เฮ้ยสวยมากตรงนั้นน่ะสวย
พอใจรอน้องหน่อย นี่ทางก็จะเป็นนาบัว นี่ครับเด็กๆเดินไปตรงนู้นก่อนครับเดินไปสุดก่อน
น้อง
ไปสุดก่อนกลับมา
ป๊าป๊า
ให้เด็กเดินมาเร็วเดินมาเดินมา
ถ่ายรูปให้หนูก่อน
เขาไม่ให้เด็ดนะคะ
ไม่ได้เด็ก
ฮะ
หนูอยากหนูอยากถ่ายรูป
Let's go โอ้ทุ่งนาบัว โอ้บัวตูมบัวบานเต็มเลยนะครับ เด็กๆล็อก โอ้ได้คนละแท่งแล้ว
แม่หนูเคยกินได้ไหม
เอาจ่ายตังค์แล้วจะไม่ค่อยกินอะไร
ถ้าเราก็ตรงนั้น เอามา เนาะบ้านหนองบัวนะคะ
นาบัวคาเฟ่ค่ะ รอน้องหน่อย
หนูอยากไปถ่ายรูป
ได้เลยค่ะไปเลย พอเพียงเอาฝั่งนี้ พี่ว่าจะให้ฝั่งนี้
ได้ไหม
ได้ค่ะว้าว
ถ่ายรูปให้หนูหน่อยถ่ายรูปให้หน่อย
เดี๋ยวค่ะเดี๋ยว ครับก่อนที่จะเป็นหมากบัวเคยกินหมากบัวไหม ฮะเนี่ยคือจะเป็นตัวนี้ มันก็ต้องมาเป็นดอกก่อนใช่ไหม
มันจะออกผลแบบนี้
ใช่ไม่ ถ้ามันนี้มันตูมใช่ไหมมันจะบานออกมามันก็จะจะเป็นอย่างนี้ เนี่ย เคยกินไหมที่เขาขายกันนะ
ขายตรงหน้าปากซอยหรือว่าอะไร
อ่า ขายหมากบัวไงตรงนี้ เพียงรู้จักไหม จากดอกที่ตูมที่บานมันก็จะบานก็จะเป็นแบบนี้ เนี่ย ก็จะทิ้งใบออก นี่คือใบบัว เห็นไหม กินแต่ไอศครีมมาอิน เพียงอร่อยไหมคะ
ก่อนค่ะ
อ่า ถ้าเราเดินอ้อมตรงนี้เนาะหัวใจไปไปไหม
ไป
ฮะ
ไป
ไปไหม
อือฮึ
ไปบ่
ไป แต่ว่าป๊าป๊าต้องเลี้ยงไอศครีมหนู
ได้เลย
อืม
กินทุราน
อยากกินน้ำ
อุดหนุนชาเขียวนะครับ
ป้าป้าน้ำหมดแล้ว มันจะน้ำทำไม
ไปกับพี่ใจเลย
ไม่
เราจะเดินให้สุดเลย พอใจรอก่อนพอใจ รอพี่ใจหน่อยเนาะ พอใจรอก่อน
ปวดฉี่ค่ะ
ไปกันสองคนก็ได้มา ไปเราไปกันสองคนถึงเลย
ไม่รอพี่ใจด้วยเหรอ
ไม่รอพี่ใจหรอกไปแต่เรานี่แหละ
มันจำแบบเดียวๆไหม
ดอกบัวสวยไหมเนี่ย
สวยมากจังนะคะ
สวยมากเลยนะคะ นี่ ไกลมากเลยเนาะดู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 เพียงดู โอ้ เฮ้ยเพียงตัวนี้มีน้ำด้วยเดียงเพียงดู
ว่า
ตรงนี้น้ำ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 เห็นไหมเนี่ย น้ำค้างใบบัวเห็นไหม
น้ำค้างใบบัว
ไปไปต่อ เพียงได้กลิ่นอะไรไหมกลิ่นน้ำหอมไหม
กิน
หอมดอกบัวเนาะ ใช่ไหม หอมไหม
หอม มันแบบจะ กินเหมือนรสชาติ
ฮะ
รสชาติ
รสชาติ กลิ่นหอม
กินเหมือนรสชาติ
ดอกบัวหอมดอกบัว
กินเหมือนรสชาติ
เนี่ย
รสชาติบดโต
ดอกบัวก็ใกล้จะกินได้แล้วเดี๋ยวเขาก็ไปเก็บไปขายแล้ว
เก็บไปขายกินกว่า
ใช่เก็บไปขายได้นะเนี่ย บัวมีประโยชน์หลายอย่าง
เอาหมดเลยนะ กระโดดไปเอาหมดแล้ว
นะครับ อุ้ยนี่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 ใกล้ๆเลยตรงนี้ เนี่ย นี่ก็ไกลเหมือนกัน เราจะเดินไปสุดไหม
ด้านสุด
โอเคเพียงเดินไปสุดเลย สุดเลยเนาะ
นอนจะได้สุดเลย
ตอนนั้นมีที่ให้ถ่ายรูปด้วยนะคะ
สดๆมันจะได้ สดๆไหมอ่ะ
อะไรนะ
สดสด
อะไรนะ
สด
นี่ตัวนี้ก็
กินใบบัว
นี่ ตัวนี้ก็ กำลังจะสุกกำลังจะแก่
แตกแล้ว
เออไม่ใช่สุกที่เขาบอกว่าแก่แก่กำลังจะแก่
นี่ไงนี่
ไหน
นี่
นี่ไงดอกบัวนี่อันนี้ก็จะแก่เหมือนกัน
อันนี้
นี่บานเลยนี่เพียงถ่ายรูปเลยตัวนี้ตัวนี้ ถ่ายไหม หนึ่งสอง นี่ไงตรงที่ยัง
ไม่แก่
ยังไม่แก่ยังไม่แก่
นี่มันมันมีหนวดด้วย
ไม่ใช่มันมันหลุดหลุดหมดแล้วเกสรหลุด
นี่ ไง
ไหน
นี่อันนี้ด้วย
ยังไม่แก่เลย ยังไม่แก่เดินไปอีกค่ะ
เรา เราไปให้ไกลเลยเหรอ
ใช่ค่ะ เนี่ยตรงนี้ก็จะถ่ายรูปได้นะเพียงตรงนี้ดู
ตรงไหนอ่ะ
ตรงนี้เดินขวาขึ้นไปนี่ถ่ายรูปเลย
เอา ไม่เอาถ่ายดีกว่าถ่ายดีกว่า ถ่ายเลยเหรอป๊า
Action เย้
นี่ค่ะวันนี้ แล้วก็จบคลิปกันแค่นี้นะคะอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ติ๊งติ๊งบ๊ายบาย
แล้วนะครับ เราเพียงเดินกลับเดินเลย เดินกลับครับ
ว้ายคนบิน
ไหน
เครื่องบิน
อ๋อเครื่องบิน เครื่องบินกำลังจะลง จอดที่อุบลมา เดินกลับเลยค่ะ นี่ก็ค่ำแล้วเนาะ
มียุงด้วย
เดี๋ยวเราก็จะกลับบ้านกันแล้ว
รถรถทำยุง
ไงถึงแล้ว เราเดินมาตั้งไกล
นี่ ยังไม่ได้ถึง
ไหนพี่ใจกับแม่ไปอยู่ไหน
อยู่ตรงนั้น
เนี่ยบัวนาคาเฟ่นะครับตอนกลางคืน ค่ำแล้วเราก็จะกลับบ้านแล้ว
ทำแล้วจ้า พอพี่ต้องกินน้ำนะเอ้าอะไรตกปุ่มปั๊ม
ไม่รู้เหมือนกัน